พักผ่อนสมองนิดนึง น้องหญิงขอไปดูหนังโรงสัก 2 ชั่วโมงก่อนที่หนังจะออกจากโรง มาตามกระแสวิมานหนาม วันนี้เราใช้บริการโรงหนัง EGV นะเจ้าค่ะ ที่บิ๊กซีสันติพลอุดรธานีชั้น 3 ไม่เคยดูหนังมาหลายปีแล้วนะ จะบอกว่าหนังเรื่องนี้มีแต่คนเล่า แต่ว่าเล่าไม่จบ น้องหญิงเลยต้องมาดูเองเจ้าค่ะ มากับเพื่อนสาวสองคนเวลาตรงกันต้องรีบมาดู มาถึงเราก็กดเลือกที่นั่งเลยเจ้าค่ะ แล้วก็ชำระเงิน วันนี้เราชำระเงินด้วย True Move นะเจ้าค่ะ สองคน 280 บาท คนละ 140 บาทจ้า เรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งรอนะ หนังเขาเข้าฉาย 2 โมงครึ่ง ถึงเวลาแล้วเข้าไปในโรงหนังเลยเจ้าค่ะ เขาเรียกแล้วจ้า น้องหญิงในโรง 2 นะคะ เลือกที่นั่งกลางๆ คนไม่ได้ค่อยเยอะนะ คนนิดเดียวเอง กว่าหนังจะเล่นก็โฆษณาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หนังวิมานหนามฉายแล้ว ขอดูก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า